สำหรับรูปภาพนะครับที่เราจะนำเข้าสู่ในบทความข่าวของเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ แนะนำนะครับให้ทุกท่านนะครับทำการ ลดขนาดรูปภาพนะครับให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่ง รูปภาพนะครับที่เรานำเข้าใส่ในบทความข่าวของโรงเรียนนะครับ บางรูปนะครับอาจจะมีขนาดใหญ่เกินไปนะครับทำให้ เว็บไซต์นะครับของโรงเรียนเรานะครับ ได้สูญเสียพื้นที่นะครับไป จำนวนมากนะครับ ไปกับรูปนะครับ แล้วก็ จะทำให้พื้นที่เว็บไซต์ของเรา เต็มนะครับ เราก็ต้องเสียเงิน ขยายพื้นที่ hosting นะครับอีกนะครับ วันนี้ครูเชียงรายนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการ ลดขนาดรูปภาพนะครับที่ใส่เข้าไปในเว็บไซต์นะครับ ซึ่ง วิธีการลดขนาดรูปภาพก็สามารถ ทำได้โดยนะครับวิธีออนไลน์เลยนะครับ ครูเชียงรายก็ขอ แนะนำเว็บไซต์ลดขนาดนะครับ ลองค้นหาใน Google นะครับว่าลดขนาดรูป เจ พี จี นะครับ หรือ ลดขนาดรูป พี เอ็น จี นะครับ ของ เดี๋ยวจะลดขนาดรูป พี เอ็น จี นะครับผม ก็คลิกเข้าเว็บไหนก็ได้นะครับ มีให้เลือกหลายเว็บเลยนะครับ แล้วแต่ เราจะใช้นะครับ ส่วนครูเชียงรายใช้เว็บนี้นะครับ I love image นะครับ บีบอัด พี เอ็น จี นะครับผมก็เลือกรูปมาเลยนะครับ รูปภาพ ก็มีรูป พี เอ็น จี นะครับผม รูป พี เอ็น จี ก็แต่ละรูปขนาดอยู่ที่ หลายพัน เค อยู่นะครับ เดี๋ยวลองลดขนาดรูปนี้ดูนะครับ รูปนี้นะครับ โอเค ก็บีบอัดเลยนะครับ เดิมทีรูปนี้มีขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสามศูนย์ เมกนะครับผม เนี่ยครับผม จะสังเกตเห็นว่านะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ รูปของเรานะครับ ถูกลดขนาดไปตั้ง เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หนึ่งจุดสาม เมกนะครับ เหลือแค่ สามร้อยสิบแปด เค เองนะครับ ซึ่ง ทำให้เราประหยัดพื้นที่ของ Hosting นะครับ เป็นจำนวนมากเลยนะครับ แล้วก็ทำให้เว็บไซต์ของเรานะครับโหลดเร็วด้วยนะครับ เว็บไม่ช้านะครับ เว็บไม่อืดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งเวลาเราทำเว็บไซต์นานๆไปนะครับ เว็บของเราก็จะโตขึ้นโตขึ้นนะครับ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับผม จาก หนึ่งจุดสามศูนย์ เมกนะครับ หนึ่งจุดสามศูนย์ เมก หนึ่งจุดสามศูนย์ เมกนะครับ เหลือแค่ สามร้อยสิบแปด เค นะครับ ก็ลดขนาดไปได้เยอะเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดาวน์โหลดรูปภาพนะครับ อันนี้ตั้งชื่อเป็น หนึ่ง วงเล็บหนึ่งนะครับ อันนี้มาดูความชัดกันนะครับ อ่า เนี่ยครับ รูปที่บีบอัดแล้วนะครับ เทียบกับรูปต้นฉบับนะครับ อันนี้รูปที่บีบอัดแล้วนะครับ อันนี้รูปต้นฉบับ เนี่ยครับ อันนี้รูปบีบอัดแล้วนะครับ อันนี้รูปต้นฉบับ อ่า ไม่แตกต่างกันเลยนะครับผม นะฮะ ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ จะมีอยู่นิดนึงนะครับ นะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ไปใช้กันดูนะครับผม นะ เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่เว็บไซต์ของเรานะครับ สำหรับวิธีการลดขนาดรูปภาพนะครับ ก่อนที่จะเอาไปใส่ไว้ในเว็บเราไว้ในบทความข่าวเรานะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการทำเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ ก็คือลดขนาดรูปภาพนะครับ ก่อนเอารูปอัปโหลดเข้าเว็บไซต์โรงเรียนนะครับ ที่ทำด้วย Wordpress นะครับผม ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ